อกส่ำนี้แหละครับ ครับ เห็ดระโงก ระโงกออกดีครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ ข้างใน
ดอกเดียว
<laughs> ลงออกเห็ดเผิ้งขาวก็ได้ กันยายนเนาะ 2563 เนาะ มื้อนี้บ่าวต่าสิพามาเก็บเห็ดระโงกครับ พอดี
เพิ่นว่าเห็ดออก
เพิ่นว่าเห็ดออกก็เลยมาเลาะโคกเบิ่งนะครับ นี่ครับ พ้อแล้วครับ สองดอก ปาดครับ นี่นะครับ
เบิ่งดู นี่ดอกหนึ่ง สองดอก
โอ้ ครับ เห็ดระโงกนี่ มันสิมักออกหม่องเก่าเด้อครับ มันสิเป็นโพนพร้อม หม่องมันออก นี่แหละครับ นี่ครับ เบิ่งใกล้เลย นี่ครับ นี่ครับ สามดอก มันก็น่าสิมีออกส่ำนี้แหละครับ ครับ เห็ดระโงก ระโงกออกดีครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ ข้างใน บ่าวต่าครับ บ่าวต่าพ้ออีกแล้วครับ พ้อแล้วสองดอก เดี๋ยวผมสิเบิ่งลักษณะมันออกเนี่ย มันคือออกโคกเก่านะครับ โคกเก่าถ้ามันออกนะ มันเคยออก ต้องเลาะครับ นี่ครับ นี่ลักษณะของเห็ดระโงกครับ นี่อีกดอกนึงนี่ครับ เห็ดระโงก มันมีไข่มา ผมจะเคลียร์เบิ่งก่อน มันมีไข่ มันโลไปเลยครับ
จนสิเฒ่าแล้วๆ
หมานๆ ครับ หมาน
จะเกิดตอนใด เบิ่งนะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง
เก่ง นี่ครับ เห็ดระโงก ใส่ได้เต็มตาแล้วบ่มื้อนี้ โอ้ ใกล้
เต็มตาหน่อย เกือบเต็ม
ใกล้เต็มตาแล้วครับ แต่พอแต่ได้กินง่ายก็พอแล้วครับ ไม่ได้เอาอะไรมากมาย มันก็ได้เห็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะ มาโคกก็ได้ เห็ดเผิ้งขาวก็ดอกใหญ่เลยครับ
ได้ดอกเดียว
ลงออกเห็ดเผิ้งขาวก็ได้